อกัสนะคะ
ของเส้นไหว้เนี่ยนะครับใส่กระทงเป็นกระทงก้านกล้วยเนี่ยคุณผู้ชมฮะสามกระทงด้วยกันหลังจากนั้นเนี่ยนะครับมี
หนูจะมานอน บาย
แกสู้เหรอ
การนำเสื้อของผู้ตายมามัดห่อกับต้นตะไคร้
ติดตามหนูด้วยนะคะ
นี่ฮะที่คุณผู้ชมเห็นเห็นต้นตะไคร้กับไอ้เสื้อขาวไหมฮะ
ติดตามหนูด้วยนะคะ
เอามามัดห่อรวมกันแทนร่างของผู้
อย่ามานะคะ
กดสับตะไคร้ให้หนูด้วยบอกเขา
ตาย หลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาจะให้หมอธรรม
ตัดตะไคร้ให้หนูด้วย
นะครับ
ตัด
วันนี้
เป็นผู้ทำ
ตะไคร้ตัดตะไคร้ให้หนูด้วยตัดตะไคร้ให้หนูด้วยนะคะหนูอยากกินตะไคร้
พิธี อัญเชิญวิญญาณ โดยเอาสายสิญจน์ผูกกับหุ่น แล้วก็หย่อนหุ่นเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะหย่อนหุ่นลงน้ำ
ตายเรา นิน กระโดดดีๆแหละ
ประมาณว่าถ้าดวงวิญญาณของครูอยู่ในน้ำกลับเข้ามาอยู่ในหุ่นนะนี่ฮะ
ลูกหลานเยอะมาก นี่
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะนำผ้าที่ห่อเนี่ยนะฮะเอาไปวางไว้ข้างโลง
โอ้ยอย่ายิงหัว
นี่ครับ
นั่นมันของหนู
ซึ่งประเด็นเอาละนี่คือการเชิญวิญญาณแต่ยังไงก็
ได้
โอ้
ต้องขอแสดงความเสียใจ
ยตูดจำเบ้า
คุณผู้ชมครับวันนี้เรากลับไปหาภรรยาของครู
ดูจัง ดูจัง
เราก็ถามบอกว่าเอาจริง
มาไอ้นินหยิบ เอากระเป๋ามาดิ
มันเกิดอะไรอ่ะคุณผู้ชมเห็นแนวรั้วตรงนี้ไหมเขาจะกั้นไว้หมดเลยนะฮะตรงบ่อ
นิน เอากระเป๋ามา
แต่ประเด็นคือรถของครูคือลูกแนวรั้วแล้วจมลงบ่อเลยคุณผู้ชมฮะ
สนใจพัดลมติดต่อได้นะครับราคาเป็นกันเองครับผมพัดลม
สุดท้ายคำยืนยันเนี่ยนะครับอันนี้ยืนยันตรงกัน ครูยังไม่ตายเพราะตอนแรกสงสัยว่าครูเมาด้วยความเคารพนะฮะ
ไปนี่นี่นี่ไป พา เราไป ลงไปไป
ปรากฏว่าภรรยาบอกว่าครูเองเนี่ยจบปริญญาโท
ไป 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 ไปเราพาเราพาเราไปไป
แล้วแกสอนภาษาอังกฤษช่วงตอนเกิดเหตุเนี่ยคือช่วงหกโมงเย็นคุณผู้ชมฮะ
ไปไปไป ไป เย้
ตอนนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าเพื่อนของครู
พ่อไปหาซื้อของเก่ามาขายไป
โทรศัพท์มาบอกภรรยาว่าทำใจดีๆนะ
เราเราไปบูดบูดไปบูดบูดไป
สามีเธอนี่เห็นไหมเห็นรั้วพังไหมฮะ
บูดบูดไป เราเราไปบูดบูดไปไม่
รถจมน้ำ
พ่อหนู
ยอมรับด้วยนะฮะว่า
ตลอดทางก็จะมา
ขาย
ตัวเองตกใจ
เล่นอยู่ในบ้าน
หนู
มากๆ
แต่ว่า
ขายคาบู
แล้วข้อ
ตอนนี้
รถได้
เท็จจริงไม่
ตอนมืด
สามสี่
ได้เมานะฮะ
แล้วไม่ไปไหนนะ
อันแล้วเนี่ย
แต่มันเป็นข้อผิดพลาดเรื่องเข้าใจว่าคือส่วนหนึ่งอาจจะด้วย
เดี๋ยวพี่แกตัว
มอ
ขับ
โอ้
ไซค์
เร็วหรืออาจจะวูบอะไรมาก่อนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้จริงๆ
ทุกคน ตอนนี้เราเจอตัวอะไร
เอาวันหนึ่งดิ
แต่เหยียบ
ก็ไม่รู้
เอาไปใส่
คันเร่ง
ค่ะมันเกาะ
ใส่จักรยาน
ไม่ได้เหยียบเบรก
แม่ฉันอยู่ค่ะใช่
คือเหมือนรถเนี่ยหลุดหลุดทางออกมา
ตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
อันนี้จากข้อมูลของภรรยา
แต่เราเหมือนตัวเงินตัวทองเลย
เฮ้ย
เพราะตอนนั้นเนี่ยถ้าครูเมาครูต้องหมดสติตอนรถจม
มึงอะไรตัวเงินตัวทองไปไปดิ
เหมือนตัวเงินตัวทองเลยค่ะ
แต่ครูเคาะเรียกให้คนช่วยแล้วบีบแตร
ออกัสสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
คือเข้าใจว่าขับมาเร็วแล้วแทนที่จะต้องแตะเบรก
บอก
สวัสดีค่ะ
เร่งคันเร่ง
ไปแชมป์ไป
รถก็เลยแหก
ไป
กดสับตะไคร้
นะฮะ
สวัสดีค่ะ
ให้หนูด้วยนะครับ
พุ่งลงน้ำ
ฝากติดตามให้หนูด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ที่มันน่าสะเทือนใจก็คือตอนที่รถค่อยๆจมเนี่ยแต่ครูยังไม่เสียชีวิตเนี่ยคุณผู้ชม